อะไรนะ
เนี่ยเราต้องถือขันแบบนี้นะ
เอาขันตามชุมไหมหรือเอาขันเองเลยเหรอ
ไม่ดอมไม่ถือไปถือให้เขาไป
ไม่เขาถือแล้วก็ให้เขาถือไปหมายถึงว่าไปลงชุมอ่ะ
อ๋อ
ไปลงทุนที่เขาเชิญเราไปงานอ่ะเราต้องมีขันแบบนี้ด้วยนะ
อ่าฮะก็ไปซื้อมา
อย่าไปซื้อ
อ๋อก็สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับแม่ ครับ ก็นี่เป็นกิจกรรมวันปีใหม่ประจำเขตบางเขนนะครับสสสุพนัส มีนชัยนันท์นะครับก็ได้ร่วมกันรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะ ทำงานนะครับแล้วก็จะไปลงพื้นที่ต่อนะครับกับ พี่ทิมนะครับพิธา
รวมถึง นะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้นะคะ การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะก็เป็นประเพณีที่สำคัญนะคะของประเพณีไทย
มีคนถามหานะครับว่าสสหายไปไหนนะครับไม่ได้หายนะครับก็คือทำงานทุกวันแล้วก็ร่วมกิจกรรมประจำเขตนะครับ นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ
วันนี้นะคะก็กราบเรียนท่าน
นี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับ
ผู้ช่วยผู้ในการเขตบางเขนนะคะทั้งสองท่านนะคะ ท่านผู้ช่วย
ถ่ายรูปอยู่ปะ
อนุรักษ์ชัยเอและท่านผู้ช่วยอนุรักษ์อนันต์
จะไลฟ์ไปเหรอ
เลยไลฟ์เลย
นะคะ ประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางเขนและก็ท่านส
บอกสสยัง
ไม่บอก
สแบงค์นะคะสสสุพนัส มีชัยนันท์นะคะ
ดูเสียงมันเข้ากล้อง
แล้วก็มี
นู่นไงน้องเอมนู่นไง
การศึกษาค่ะ
โอ้ยแต่เราไม่ได้เตรียมของมาเลยอ่ะ
หัวหน้าฝ่ายการศึกษานะคะแล้วก็หัวหน้าฝ่ายปกครองค่ะ หัวหน้าฝ่ายการศึกษานะคะหัวหน้าฝ่ายถนอมศรีนะคะแล้วก็หัวหน้าฝ่าย ปกครองนะคะหัวหน้าฝ่ายปกครองและหัวหน้าฝ่ายวัฒนธรรมชนและหัวหน้าฝ่ายบริหาร ในลำดับนะคะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะมารดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ สามารถมาต่อแถวได้ที่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะเดินเรียงเป็นแถวเรียงกันนะคะ
ค่ะท่านใดนะคะที่จะมาร่วมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะ เป็นประเพณีที่ สำคัญนะคะในปีหนึ่งเราได้มารวมตัวกันนะคะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะใน ผู้สูงอายุในพื้นที่เขตบางเขนนะคะที่จะมารวมตัวกันนะคะได้มารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุแล้วก็ขอพร จากท่านนะคะทำให้ท่าน มีอายุที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ รวมถึงมีนะคะว่าที่ ประธานสภาวัฒนธรรมนะคะพี่โต้งนะคะก็ได้มา รดน้ำดำหัวนะคะก็ขอที่ระลึกด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทางผู้สนับสนุนนะคะและผู้มาร่วมกิจกรรมนะคะ
ฝาก ทุกคนนะครับกดติดตาม สสสุพนัสมีนชัยนันท์ด้วยนะครับ
ชมรมแอโรบิกของ
สสแบงค์นะครับ
หมู่บ้านอยู่เจริญ
เขต 9บางเขนจตุจักรหลักสี่นะครับสสพรรคก้าวไกลนะครับสุพนัสมีนชัยนันท์
โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะคะและการแสดงของ
ศูนย์การเรียนรู้การแสดงวัฒนธรรมและการสร้างความสุขเพื่อชุมชน
ป้าเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณร้านโอท็อปนะคะที่ร้านนะคะมีร้าน ข้าวขาวม้า
ค่ะมีร้านข้าวขาวม้านะคะแล้วก็มีร้านพี่นิพานะคะพี่นิพาเอื้อบุญใจแล้วก็ร้านนะคะผลไม้ดองนะคะแล้วก็ลูกชิ้นปลา ในนามของผู้จัดงานวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนและผู้จัดการชมรมของการช่างเขตบางเขนนะคะก็ขออวยพรให้ผู้สูงอายุและผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเนื่องในวันปีใหม่ไทยวันนี้นะคะ
ก็เป็นกิจกรรมนะครับ
สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือวันนี้ถ้าไม่มีงานจะไม่เกิดนะคะก็คือดนตรีนะคะ
อาจจะไม่ค่อยเห็นงานสสอาจจะไม่ค่อยถนัดงาน
อาทิตย์
สื่อเท่าไหร่แต่ถนัดทำงานนะครับ
นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ
ก็ยืนยันว่าทำงานทุกวัน
แสดงงานต่างๆสามารถติดต่อกับพี่อาทิตย์ได้เลยนะคะ
ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับถ้าท่านใดเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
จะมารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มรดจากหัวแถวคือด้านข้างเวทีนะคะโดยเราจะรดที่พระพุทธรูปก่อน
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ไปที่
TikTok สุพนัสมีนชัยนันท์นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปดู
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
คอนเทนต์ต่างๆนะครับแล้วก็ Facebook ของสุพนัสมีนชัยนันท์นะครับ
ที่ได้มา
IG สุพนัสมีนชัยนันท์นะครับ Twitter นะครับ
รวมถึงศูนย์บริการสาธารณสุข 24เขตบางเขน
ก็ หยุดยาวไม่ได้เล่นน้ำนะครับก็จะทำพื้นที่ทุกวันครับ
สนับสนุนนะคะ
ทำพื้นที่ทุกวันนะครับ
แห่งชมคุณอนุสรณ์นะคะ มามอบน้ำลำไยเย็นๆให้เรานะคะ เย็นๆนะคะจากชุมชนอุทิศอนุสรณ์ ท่านหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดด้วยนะคะ หัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดหัวหน้าฝ่ายปกครองนะคะวันนี้นะคะได้มาร่วมกิจกรรม
กูอาจจะต้องบอกนะเพราะว่ามันเดินสวนเขาอะ
หัวหน้าฝ่ายศึกษา
มันต้องจากฝั่งนู้นมาหรือเปล่าน่าจะพอแล้วมั้งเห็นปะ
ต้องขอขอบคุณประธานชุมชนนะคะทุกชุมชนเลยนะคะเขตบางเขนนะคะขอบคุณประธานเครือข่ายคณะกรรมการเขตบางเขน ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณบริษัทสถาพรกรุ๊ปจำกัดนะคะที่ได้มอบหนังสือ QEEG นะคะให้กับผู้สูงอายุนะคะเพื่อได้มี
จริงๆเราควรจะส่งให้เขานะ บัวไปถือให้เขาเถอะปะ
สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่ดีด้วยค่ะ เรียนเชิญบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะเราจะเริ่มจากรถส่งน้ำพระพุทธรูปก่อนนะคะแล้วหลังจากรถน้ำของผู้สูงอายุนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ และสำนักงานชุมชนนะคะก็ต้องขอ ขอบคุณทุกท่านนะคะเป็นสิ่งใดที่ผิดพลาดไปนะคะก็ต้องกราบขออภัยนะโอกาสนี้ด้วยนะคะ ผู้สูงอายุเราจริงๆเรามอง เห็นหน้าแล้วนะไม่รู้เลยว่าสูงอายุนะคะเพราะทุกท่านเนี่ย หน้าตายังดูอ่อนเยาว์อยู่เลยนะคะ
ไม่ดีครับ นิดนึงครับงานเนี่ย เดี๋ยวต้องไปงานต่อเหมือนกันครับมีงานต่อใช่ นะครับใครอยากย้ายมาเขต9ก็ทะเบียนราษฎร์นะครับย้ายมาได้เลย นะครับแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับ ตอนนี้นะครับก็การสมัครสมาชิกพรรคนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับสำเนาบัตรประชาชนใบเดียว นะครับสสสุพนัสนะครับเขต9นะครับ
ในเวลา 12 นาฬิกานะคะ
เขตจตุจักรเขตบางเขนนะครับแล้วก็หลักสี่นะครับ
ท่านที่ได้รออาหารกลางวันนะคะก็สามารถติดต่อรับอาหารกลางวันนะคะจาก
ก็
สำนักงานเขตบางเขนได้นะคะเป็นข้าวกล่องนะคะเพื่อความสะดวกของทุกท่าน
ครับโอ้โหนี่นะครับสสแบงค์นะครับสสสุพนัสนะครับ
และในวันที่ 12 13 14 15 16 นี้นะคะทางสำนักงานเขตบางเขนจะมีโครงการการกุศลชีวภูมิวันที่ 17 เมษายน
ครับแล้วก็ ตัวสส
2567
เสร็จแล้วมั้ง ครบแล้ว ครบแล้ว น่าจะครบแล้วใช่ครบแล้วน้องบอกเขาดิครบแล้ว
ยังเพลินอยู่
ก็ขอขอบคุณทางสถานีตำรวจนครบาลบางเขนด้วยนะคะวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมงานนะคะ
ก็จะมีกิจกรรม
ให้ของเรา
ตามเขตนะครับก็ทางเขต
ได้ ความดูแลนะคะจากสถานีตำรวจ
งั้นก็ผมขออนุญาตขอตัวนะครับ พอดีเดี๋ยวต้องมีงานต่อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสสสุพนัสมีนชัยนันท์ด้วยนะครับสสแบงค์นะครับ ก็แท็ก IG แท็ก TikTok ของสสแบงค์นะครับสุพนัสมีนชัยนันท์นะครับอย่าลืมนะครับ ก็ ช่วงปิดสมัยประชุมสภานะครับสสแบงค์ก็จะมีงานในพื้นที่ต่างๆนะครับงานกรรมาธิการนะครับ ขอบคุณมากนะครับครับใครเดินทางกลับต่างจังหวัดก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศในงานนะครับ ใช่ไหม
ไม่รอคิวก่อนไม่เป็นไรอ่ะ
ได้ครับ
อนุญาต
ก็เป็นตัวสสแบงค์นะครับแล้วก็เป็นงาน นะครับ โอเคนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับงานในหมอชิดต่อนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนนะครับ
นี่ไงก้าวไกลเข้ามาถ่าย
ครับ
ให้มาได้ไงพลาดได้ไงอ่ะมาช้าใช่ไหม
ครับผม
มาช้านี่ไม่
<laughs> พอดีติดงาน
หมู่บ้านพี่โชว์ลำมาเชิญ
ใช่พอดีมันติดอีกงานอีกที่หนึ่งครับใช่ขอบคุณมากนะครับ
เหรอ จ้า
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขออนุญาต กดปิดไลฟ์